สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ Chanel บ้านนะครับ วันนี้ เป็นการผสมพันธุ์นะครับ ผมระหว่าง พ่อพันธุ์ชาโลเล่ครับผมชาโลเล่ ครับตัวนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ทีมงานสาวเนบ้านบ่ได้ออกงานครับวันนี้หยุด มาเบิ่งนะครับผสมพันธุ์วัวนะครับพ่อชาโลเล่นะครับผม แม่สาวครับ ตอนนี้ แม่สาว ครับ เจ้าของมารับประกันนะครับ ซ้ำให้ได้ซ้ำให้ได้ครับสองสามรอบ ผม เชิญติดตามนะครับผมรับชมดูเรื่อยๆครับผมอย่าเพิ่ง กดผ่านไปนะครับ โอ้ครับยิ้มสวยด้วยครับแน่ มาตรฐานครับ เรียบร้อยครับ อืม
เราเด็ด
ดอกหนึ่งครับดอกแรกครับ ดอกแรกผ่านไปแล้วดู ต่อไปเรื่อยๆครับ สอง เจ้าของว่าทำได้ครับรับประกันด้วยครับแหม ชาโลเล่นะครับ ดู เอฟ ซี ครับดู ผู้ติดตามครับ
ครับแล้วเชียว
แหม รอดอกสองครับดอกแรกผ่านไปครับรอดอกสองครับ
แค่ซึ่งยังไม่ได้ของ คนขึ้นไปคือมีไหม
จักบาทบ่
ยังไง ตัดตามโก
นี่นี่ก็เฮ้ยเหรอ
เจ้าหลีลูกผสมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
ครับคือก็ผูมาไว้แต่
ตัวนี้เป็นแม่แม่แม่สาวครับเพิ่ง เจ้าของวัวเพิ่งจะรู้นะครับว่า พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ตอนนี้เบิ้ลไปแล้วครับดอกแรกครับรอดอกสองครับ คอยลุ้นครับดอกสองจะเป็นยังไง ได้เรื่องหรือเปล่าครับ
กำลังนะมั้ง
ยัง
ไปไอ้จังดูไป
บ่ เออมันเยอะครับมันจะขึ้นละ ต้มแม่คันนิ่งนะ
อืมมันพร้อมแล้ว
มันพร้อมพร้อมคือ
อืม
อยากคือคนเนี่ย
เป็นลูกแล้ว
<coughs> ได้ไปแล้วดอกแรก
ได้ดอกนึงแล้วบอก
ดอกแรกครับนี่ซ้ำดอกสอง
เอาสองดอกก็ว่า
อืม
ติดแทง เนี่ย
ยีด แต่ว่าต้นไม้มันบอกขัดขืนได้เมื่อกี้มันก็น่าจะอืม
ไม่บอก ต้นแม่นิ่งแห้งเลย
อืม
มันเริ่มขึ้นแล้วตัว มันเริ่ม แปลกเนาะ เมื่อไม่เคยเจอกันมาเจอเสียงเอาเลยนะ
อืม
แปลก
มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ
คนดิ
คนมันก็ต้องดูดูหน้าตาตัว
ขี่รถหาหมออย่างเดียวนะ
จัดเลย
เอาอะน้ำอ่ะ ฝนตกแห้งแล้วเด้ เขาเที่ยงวะ
แล้วก็ตัด มันเริ่มดี
ฝนบรรยากาศฝนตกนะครับผมตอนนี้ บรรยากาศฝนตกครับ อยู่ในป่ายางครับ
ลงเลยเนี่ย ขึ้นกันตัวมึง
มานี่มานี่
มึงจะขึ้นกันตัว
น้อง น้องฟิวมานี่เร็ว
มึงจะขึ้นกันตัว
แหม อย่างอแงสิ
งงงง
ใจเย็นครับใจเย็น
ทำมาจากดอกแล้วครับ
เจ้าละเจ้าละเจ้าละ
อืม
โอ้มาจากไหน
ตัวนี้จาโรลี่
เอาก็ ก็ได้
ดูกระปูยื่น
ต่อนี้อะไร
ไม่น่ะ
ต่อเดี๋ยวของหัว
เหมือนมันท้อง
อ๋อตัวนี้แม่สาวได้มัน ฮะ
อ๋อ
จักมือว่ามันอันนี้
ไหน
ตัวเมียไหมมันขึ้นมาจากมือแล้ว
กินไม่หวาน
บ่
ยำยำเต่า
เออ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  ไปละไปละไปละ ไปละไปละไปละ เออฝนตก อื
คนเบิ่งหลายบ่
ม
ตายเพื่อนเหรอ
เป็นเป็นเรื่องของมันเลย อะไรอยู่พอกันนั่งอะไร เป็นหยัง
อืมคนท่าน นี่เจียเจียเลย
อืม ครับผม
มันลามัน ชื่อว่าลามันเลย
รอดอกสองครับรอดอกสอง ไปเข้าร่วมกับคุณปูไป ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพ่อตามไป นะครับบรรยากาศฝนตกครับ
ฝนตกเออ รอบนี้รอดได้ได้แล้ว
ไงครับ อืม อืม
เอาไป ไม่ยอม
กินอิ่มแล้ว
รถมันคือใส่เกียร์บ่ได้
ฮะ
รถมันคือใส่เกียร์บ่ได้
รถมัน
อย่าเบรกเลย
ค่าเบรกดีเนาะ
ครับ
โอ้ผาเวมันติดเลย
บริษัทเป็นสีนะ
ตอนนี้
นี่เร็วมา
ผู้กำกับกำลัง กำกับ ฉากอยู่นะครับ เอองามดี
สีเดียวกันเลยเนาะ สีเดียวกันเลย
มันงามดีเนาะ อืม
เรียงแล้วมึง
งั้นบอกล่าหมอนเลย
เรียงแล้ว เรียงแล้ว
นะครับผมตอนนี้การล่อดอกสอง ดอกสองยังนิ่งครับ
ดู
เรื่องจาก มัว มัวกินยาร้ายมาสันท้องว่าว่าอยู่
ไหน ดูกูนะ
เออกินยาร้ายแล้วมันมันมันเมื่อยไหมอิ่ม
กินยาหลายมันอิ่มแล้วมันบ่อยากเก็บของเลยคน
บางวันคนหรือไม่ทัน
แต่จริงๆมันมันก็ได้ไปดอกดอกเนื้อเนาะ
คนมัน
มันติดอยู่เขาป่ะ เนี่ย
ใช้กันมอง
อืม
เกิดมาวาสนาดีแล้ว โดนล็อกอย่างเดียว
อืม คนดีเด้
แต่มันมันขึ้นรถไงเนาะ
<coughs>
เห็นแล้วไหม มันขึ้นไปเลยไหมรถเครื่องสูงแบบเก้าคัน
ดอกสองวัวนิ่งครับ ตอนนี้คือเบื้องต้นนะครับ บ่แม่นง่ายๆได้เนาะยากกันได้เนาะ
ดึงอมดึงมา
โอ้มันถือฝน
ซิว
เอ๊ะไปซิ่วแรงก่อนนะ นะครับดอกสองมาแล้ว
รอรอ ก็ถืออย่างนี้เลย
ดอกสองมาแล้วครับ อืมนี่ อยู่ อยู่ นี่แหละ จบ สองครับ ยิ้มเปยเลย กลับบ้านบัดนี้ อันนี้มาจากไหนครับนี่
ซอยยี่สิบสองค่ะ บ้านโนนยางผุด
อ๋อซอยยิบสอง
มีพ่อทับสี่ตัว
มีประทับสี่ตัวนี้ฝากเนี่ยฝากแนะนำนะครับ
สีขาว
แนะนำ
ไม่เอา เอาแค่นั้นพอแล้ว
<laughs> ไม่ค่าครับแม่ไม่กล้าไม่ค่าไม่กล้าครับ เจอไปสองหน่อครับผม
มันขึ้นรถแล้ว
ฝากด้วยนะครับผม เราเลยครับ ซอยยี่สิบสองครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ไปแล้วครับ โอเคครับผมกลับครับสบายตัว